เรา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 ไปแยกแท็กเสียงมาแล้วอะพี่ว่าวันนี้น่าจะเปิดเพลงได้แล้วแหละ ไม่รู้ว่ากูแยกถูกไหมนะ ถูกไม่ถูกเดี๋ยวค่อยไปโดนลิขสิทธิ์ strike อีกทีแล้วกัน สี่โมงแดดเข้าเต็มหน้าอยู่เลยใช่แล้วเวสังเกตด้วยเหรอเนี่ย แต่ดีนะที่เนี่ยถ้าเกิดแบบเต็มหน้าจะประมาณนี้แต่นี้มันมีจอขั้นนะ แม่งแม่งแม่งมีจอที่สองบังบังไว้ครึ่งหน้า มันก็เลยหน้าขาวแล้วหนึ่งดำดำข้างล่าง แล้วกูแบนพี่เคมาเตอร์ฟักกิ้งซานเต้ไหมแบนมาไฟแล้ว ได้อยู่มั้งแทงน้อย แบรนด์เซตเจนน่าถ้าสองตัวนี้เป็นแท้ง ทีมเราก็ระเบิดอยู่ เว้ยเอ้ย มาตาแรกก็เจอเคซานเต้เลยเหรอขอร้องคือวะ ไม่ให้กูได้พักหน่อยเหรอ ไม่เจอเคกูเอาคองมาแล้ว ไอ้เพจดีแท็กแม่งดูไร้สาระมากเลยเจอพี่เคเอาเอารูนที่อะไรไปดูไร้สาระหมดอะเจอแม่ง วอลล็อกตัวจริงเสียงจริงเราเปิดเพลงกันบ้างดีกว่าเราแยกแท็กเสียงแล้วจะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ ได้ยินกันไหมวะ พี่เทอย่าแปลงร่างนะเชี่ยอะไรก่อน กูจะไปถือดาบฟันวิญญาณเลยไอ้เชี่ยเกสึกะเทนโชอะเย็ดแม่
Lost. I become.
บังบังเฮียอะไรก่อนยิ้ม <laughs> เพลงตีมไอเซนนี่อย่างชอบ
The man who made God
เดี๋ยวเปิดเพลงต่อได้หอกแรกโดน
I wear a helm, but I am only a soldier.
วันนี้มาไวแท้นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
Legend.
ป่าอยู่ล่างไอเปอร์ปักวัดบูมันให้ละ มันจะไม่กดอะไรสักอย่างเลยเหรอแบบยาสักขวดบิสกิตสักอัน
War.
ทำไมเพื่อนเรายังไม่มีใครเจอแบนเลย
Echo of eons.
ดีพี่พีไม่เจอนานสวัสดีครับ โอเคแบนอยู่บน
We bleed into the same earth, and bleed we must.
แฟนป่าดีจริงเหรอดีจริงมันเคลียร์ wave ไวอะ แล้วกูพลาด อี เอ็กซ์ พี คลิปใหญ่โอ้ my god เอ้ยได้อยู่ มีภาพข้ามมันได้ไหมพี่ไม่มีภาพแล้ว แม่งฟรีดด้วย เพลงไรพี่ลาเอสปาดา แอล เอ แล้วก็เอสปาดาจากบีดอะ มันจะ cancel warp กูเหรอ เว้ยโดนฟรีด
There are no enemies, no allies, only those who want to die.
โอ้ตัวละคร หกปุ๊บไม่มีสิทธิ์สู้น่าจะแฟดตั้งแต่จะโดนลมวะพลาด ออกค้อนดีกว่ามีดเหรอไม่ไม่พี่มูลอันนี้ผมเจอพี่เคซันเต้ไงผมว่าจะออก Black Cleaver ถ้าไม่ใช่ Black Cleaver ไม่น่าสู้มันได้ มันเอากูไปชัดเลย
If they bleed.
ว่าแล้วมุมเมื่อกี้ ที่หมายแล้วเปอร์ ตายหมด <laughs> ไอ้เหี้ยกี่คิววะน่ะ <laughs> หนัก ไอ้ตัดอย่างหนัก
Lives and steal.
เจอไอ้บอลลองดูรองเท้านี้ก่อนเผื่อจะรอด อยู่ในช่วงวิจัยเคซันเต้ทำยังไงให้รอด
I fight for.
<laughs> เหี้ยแทงมันทีละร้อยสิบเอ็ดอะ damage ขึ้นแล้วกูผิดแล้วกูหมดหวังเลย ไปลุก ในชาติหนึ่งมันคงตาย ขอป้อมนี้แล้วกูจะออกไปจากตรงนี้ ป้อมแรกปะอุ้ยถ้าป้อมแรกเรา It's gonna be okay okay แล้วเพลงที่อะไรก่อน อุ้ยโทษ ไอหมูกูโหดมากดีแล้วดีแล้ว สวยครับ แต่เซตแม่งฟรีเลยดิ เซต split push สวัสดีครับสวัสดีแฟรงกี้ เรารับ wave กลางให้เพื่อนก่อน
Before you fight.
What the fuck ฮาแมน ชิบหายแล้วโดนอุ้ม ดีนะตันก่อนโอเคอุ้ยขอโทษเอาไปเปิด เปอร์พี่ว่าเราไม่ไหวกับมันเนาะ
How much further could we march if we were not forced to carry our failures on our backs?
เฮ้ยขอบคุณ sub จากอะไรอะเลนเลนเนอร์เหรอขอบคุณสำหรับ sub นะครับ
No.
โอ้ยเกือบได้ แม่งเหลือตัวละฮิตอะอัพ W ตามแรงกว่า E เหรอเต้มันได้ตันบ่อยกว่าอย่างน้อยก็ใน fight ถ้า E เอาไว้อัพตอนที่เอาไว้ one shot ชาวบ้านดีกว่า แบบ เราอยากจะ one shot แล้วตัวฝั่งเขาบางๆอะ
Gold is but an echo of our
มาไวจังมันมีห้องด้วยอะดิแล้วอยากขึ้นไวๆหาคลิปหน่อยหาคลิปไปตัดหน่อย อุ้ย สวยครับ
The beyond. After every defeat,
ดูทวิตย้อนหลังจนคลิปหมดแล้วโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
mountain, until even
ได้คลิปหนึ่งแล้ว
on Mount
โอ้เห็นของ
and you will fall off.
เจสันเต้แม่ง stack แบบ stack เกาะมารัวๆแล้วแม่งน่ากลัวชิบหาย ชิ้นต่อไปจีเลยแล้วกันจะได้ fight ใหญ่แล้ว
World moves as the heavens lie still.
จะได้ห้อยซอฟวัตไว้ด้วยรอ skill ทวิตไปเอาเลสก่อนไฟ ไม่ได้เอาแชทขึ้นเหรอเดี๋ยวจบตอนนี้เอาขึ้นนะเพื่อน นี่เราเรารัชได้แล้วเนี่ย
If they need, they call it.
มันแลกเหรอ ได้อยู่มั้งแลกบารอนกับมังกรตัวนี้ ได้สต็อปวอตมาแล้ว เราโดดไปหม่งให้เพื่อนได้จังหวะหนึ่ง สวัสดีนะสวัสดีแพลวด้วยครับ
We are caught between Darkin and Aspect, but we will rise up in spite of them.
ยิ้มหน่อยได้ได้
The people cry out for strength that is already theirs.
กลับมาแล้วหล่อขึ้นไหมแค่เปลี่ยนทรงผมไม่ใช่
The stars are beyond my reach.
กูอยากไดแม่งเลย
I grasp my spear. Take aim.
ไอเปิร์มันเชียอะไรก่อนแม่งแทงกระสุนเวนแบบกี่แม็กไม่รู้อะ ชนะแล้วมั้ง จบไม่ได้วะปะกี่ไม่เหลือ ไปดีกว่า โอ้โห โอเคชนะสัก ที
I do not set the pace.
ใช่ไหมไอ้เหี้ยยังเหลือเซตนี่
Race against it.
เซนหน้ายิงป้อมได้อยู่นะแม่งยิงโคตรไกล โอเคมันไม่ได้ยิงแล้ว
Spears grow restless before fields of wheat.
แล้วกูเดินรีทิ้ง อุ้ยเกือบได้นะไอ้สัตว์ ได้ด้วย เซตนี่ใครอ่ะไม่ไอ้ยิ้มเหรอไม่ไม่รู้ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหความเสียหายจริงทั้งนั้นเลยกูออกมากันอะไรก่อน เอางี้เอางี้เอางี้กูรู้แล้วกูรู้คำตอบแล้ว เจอเพนแฟง ทันปะวะ โอเคไอ้เฮียอย่าไปบวกมันเลย กันครับ แบนมหามังกรโคตรน่ากลัวกูบอกเลย ปักวอร์ดการแฟลงนิดนึง กูว่าอย่าซ่ากับมหามังกรเลยดีกว่า อ่าซ่าได้แล้วตายหากันได้หมด อุ้ยชิบหายแล้วเออไอสัตว์จบบ้านคีบห้าตัวพอไหมวะ เปิดมาตาแรกในในสี่ห้าวันชนะ บวกยี่สิบสี่ damage กูมากสุดนะครับน้องๆ ถ้าตานี้ไม่มีหมูนี่สี่ต่อห้าเลย เราพูดก็ถูกไม่มีส่วนไหนผิด สวัสดีครับหมูเต้โนหนึ่งสวัสดีครับแต่คงไม่ใช่โนหนึ่งเท่าไหร่นะวันนี้ก็น่าจะตกพันแต้มเร็วๆนี้ถ้ายังไม่ชนะสักที ฮะฉันได้ sub จากใครมีคนแจก sub เยอะแยะเลยต้น สตรีม มีวิเดตกับพี่คิว วิเดตแจกมาเพื่อตอกย้ำความทรงจำว่าปีใหม่นี้ต้องมีเกมผีนะหมูเต๊ะที่สัญญากันไว้ <laughs> รอวันขึ้นเขียงอะ คือเรารู้แหละเกมผีมันเป็นเกมที่เราเรารู้อยู่แก่ใจเลยว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่หาคนดูได้แน่นอนแต่ว่า กูไม่อยากเล่นไอ้เหี้ยพวกหานั้นก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ก็จะมีแบบเด็กเด็กที่แบบรอดูกันอยู่ดูเกมผีอยู่ อยากเห็นพี่กลัวผีจัง ห้องมาแล้วครับสิบนาทีเอง เป็นไปได้ยังไงเนี่ย แล้วกูอยากเล่น pantheon บ้างได้หรือเปล่าวันเนี้ยอยากได้คลิปไปตัดลง YouTube อะไออีกฝั่งที่ดูดูอยู่อะ แบนมอไฟแล้วกูยอมไปเจอพี่เค มาเตอร์ฟักกิ้งซานเต้ พี่ชายโชว์ จี พี อีกที จี พี กูติ๋มมาดิปันต้องรอเขาพลิกมาก่อนอะถึงจะกล้าหยิบ ตามมาจาก YouTube ครับสวัสดีครับ แล้วโดนอีกแล้ว
Flee, and the spear will find your back.
เว้ยเอ้ ย เราได้พลิกไหนหนึ่งสองสามสี่ ไอ้พวกแบนแพนมันจะมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหมจริง เหี้ยถ้าเกิดเนี่ยถ้าสี่ตัวนี้ไม่ไม่มีแท้งยืนค้ำให้ชีวิตมันต้องแย่สุดๆไปเลย เราไปใส่สูตรกันดีกว่าเอาสูตรสีอะไรพวกมึง มีดำกับขาวแล้วก็น้ำเงินสูตรสีอะไรครับเลือก ดำได้ ดำด้านหรือดำเงา <laughs> ลูกโม่หรือแมกกาซีนมาตับเก่าด้วย ชมพูขาวดีวะขาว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 เอ้ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันบอกขาวโอเคโอเคไปขาวไปขาว เอ้าอู้กูกะจะได้ใส่สูตรไปคุยโทรศัพท์แล้วเชี่ย ปล่อยคนเล่นเป็นก็เล่นไปดีกว่า jungle นี่ไงอะไรสัตว์ pantheon โดนอีกแล้ว
Find your back.
นี่ garen ไม่ชนะเว้ย กูกูรู้สึกได้กว่าแม่งจะชนะต้องใช้เวลา แผนเป็น top ban ตั้งแต่ตอนไหนตอนที่พี่มานั่ง stream อะ <laughs> กูพูดเลย ช่วงที่ยังไม่ stream แล้วนั่งเล่นแผนเงียบๆคนเดียวกูไม่เคยโดนแบนหรอกแล้วเราก็ยังเจอพิโอล่าคามิลแล้วก็ไอลิเลียอยู่แต่ทุกวันนี้แม่งไม่มีภาพแล้ววะ ทีมมันจะต้องการแทงกูอยากเล่นมุนโดเฉยๆมันไม่ต้องการแทงอะไรหรอกไป เนี่ยมุนโดโดนพี่พี่สันติเซิงปะวะ ช่างแม่งกูจะเล่น
The doctor is only most of you.
ขับแลมโบเข้าเลนนะน้อง ปื้ ชาเลนทีมนู้นใส่ลาสชาเลนทีมนี้มุนโด <laughs> โคตรหนัก เฮียท่าเต้น ท่าเต้นแม่งเล้าอะ โดนได้ไงก่อน ชิบหายแล้ว
Time for budget cuts! Human resources nobody's friend but Mundo's.
วิแล้วมันบล็อกด้วย จังหวะเราจะมี passive เราจะไม่ปลอดภัยไปอีกนาน เอซานเต้แฟลช เออกูนึกว่าจะพาซะแล้ว ดุงดุงดุดุดุงตุงตุดุดุงตุง โอ้ เก่งเรื่องคลิป อุ้ย กระเป๋ากูโคตรแม่น พี่กากาอยู่ล่างไม่ต้องปักหวอดนะครับหมูเต๊ะ อุ้ยเอาเปาเอาเหรอเอาเปา killing spree ละ เคซันเต้เสียบิสกิตไปหมดแล้วนะ กูขอโทษเกฟไอสัตว์จากใจ กูไม่รู้ว่ามันจะตาย แล้วกูเอาไปอีกแล้วไอเฮียกูแบก มุนโดเอาหมดแล้วเกฟเหลืออะไรอะทีเนี้ย ตะโกนทำไมก่อน อุ้ยสวยปันแล้วแบนมาด้วยไงสัตว์ตายหมดเจ้ากูให้ได้ ดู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 เหี้ยเพลงเหี้ยอะไรไม่รู้โคตรโคตรเพราะ อัจฉริยะมากับท่านประธาน อย่าทุบปันโอเค ได้แฟดด้วย อุ้ยเราจะพลาดคีปเยอะขนาดนี้ไม่ได้หมู ในฐานะมุนโดห้ามลัดคีปพลาดนะครับ ลิเทอรี่ไม่ใช้มานา ไอไอเคมาแหย่มกับพวกเราไม่ได้แล้วเก็บเรามาเอาลิฟต์อย่างหาสูตรกันดีกว่า จากการเราฟังอยู่พวกกูกันเอาลิฟต์กำลังเอาลิฟต์กันอยู่นะครับ สักพักแม่งโดดลงมา ไปบอกมันไหมเผื่อมันจะได้ลงมาไงไอ้นี่บัวบ้านงานปันอย่าพูดเยอะปัน <laughs> เมื่อไหร่มึงจะเลิกสโลกูวะเนี่ยเพื่อน แต่คนดูเยอะจังเปิดวิวบอร์ดเนี่ยยากที่อะไรอ่ะอ่า มาไว้มาเวนี้แล้วแล้ว นั่นไงความลับเปิดเผย เนี่ยคนดูเป็นร้อยเงียบกันทั้งแชทอะมึงคิดว่าไง มีแค่มึงพิมพ์อะ มันมี teleport ก่อนกูแน่ๆมันจะลงไปเคลียร์ซันเต้ โอ้โชคดีนะปันปันขออนุญาตเอาป้อม ป้อมฟรีเว้ยแลกกับชีวิตไอ้ปัน แข่งเปล่าทัวหน้าอยู่กับโอลิเวอร์เลยอะ <laughs> ให้พี่ชายอารมณ์ดีก็พอ เราจะมี ที พี อยู่เราชิลนะเราชิลๆอยู่เลนบนนั่นแหละ อุ้ย ออกจากบอสยังไงครับขึ้นซิลให้ได้กูไม่ได้กวนตีนด้วยแค่ไปชนะไปชนะ หาวิธีเล่นเกมนี้ก่อนถ้าเรายังไม่รู้อะ ไอแบน pantheon หมูเต้วันนี้โดนแบนมาสามตาแล้วไกด์ตัวมันก็ออกจาก balance ไม่รู้แบนกันทำไม ห้ามขี้เกียจลงคลิปนะไม่ไม่ไม่แค่ไม่มีอะไรตัดเฉยๆวันเนี้ย
Me also chef.
พี่มีความสุขจากอยู่แล้วไอ้ปัน <laughs> พี่โดนตันโล ทีเอสเหลียวแม่งหนึ่งทีเดียวเกือบมีคนตาย มันตายไปเลยแล้วกัน ก็เราจะไปกับจากตรงนี้กันได้หรือยังอะ วัดมายากลเคซันเต้หายตอนนี้รู้จักกันมาสักพักแล้วครั้งแรกหมูเต้เป็นยังไงหยุดเลยตัด สตรีมอยู่ไอเอไกอะเหรอ ชนะแล้วไม่ต้องทำเชี่ยอะไรเลยตอนนี้ นี่มันเคาน์เตอร์เคซันเต้ไม่ใช่เคาน์เตอร์หรอกแค่อยู่กับมันได้เฉยๆอะ